การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนะครับ 2563 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารกันนะครับว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับดวงชะตาการงานคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าไพ่สี่คทาจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับถ้าถามว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้จะดีไหมต้องตอบว่าเรื่อยๆนะครับไปแบบสบายๆนะครับแต่ว่าได้ในเรื่องของความสบายใจไอ้เรื่องอะไรที่เคยกังวลใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่านะครับน่าจะมีทางออกละในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้น่าจะหาทางออกไอ้ปัญหาต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะจัดการแก้ไขได้นะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับไพ่สี่คทาเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักนะครับอะไรที่เคยดูไม่แน่นอนก็ดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับ ไพ่ The Emperor นะครับจะพูดถึงดวงชะตาการงานนะครับของคนเกิดวันอังคารว่าในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าการงานของคนเกิดวันอังคารเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับคนเกิดวันอังคารจะมองเห็นความก้าวหน้าบางอย่างครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีนะครับในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับติดขัดปัญหาอะไรมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยมีคนคอยสนับสนุนในเรื่องงานนะครับโอกาสดีๆของคนเกิดวันอังคารในเรื่องงานเนี่ยมักจะมาจากในเรื่องของการเจรจาติดต่องานไปพูดคุยกับผู้คนนะครับหรือว่าไปติดต่องานต่างๆแล้ว สิ่งเหล่านั้นจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ ไพ่6เหรียญเองซึ่งเป็นบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารก็จะพูดถึงเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือและการให้ความช่วยเหลือนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือนะครับจากผู้คนนะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับติดขัดอะไรนอกจากมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยแล้วในเรื่องของการทำงานก็ดูเหมือนจะราบรื่นดีนะครับการทำงานทำสิ่งต่างๆเนี่ยนอกจากที่คนเกิดวันอังคารเนี่ยถือว่าในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็จะมีเรื่องที่จะต้องให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเช่นกันคือมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาขอความช่วยเหลือท่านนั่นเองนะครับก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันนะครับน้ำใจอะไรที่เราช่วยเขาได้ก็ช่วยกันไปนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ถือว่าดีนะครับใครที่กำลังมองหาการเริ่มต้นในการที่จะทำอะไรนะครับเป็นอาชีพที่2เป็นรายได้เสริมถือว่านี่จะเป็นช่วงเวลาพิเศษเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ควรจะเริ่มต้นนะครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับ มาดูดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับดูซิว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายน 2563 นะครับถ้าถามเรื่องของดวงชะตาการเงินต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับไพ่10คทาจะพูดถึงเรื่องของภาระในเรื่องของการเงินนะครับ จะเจอกับภาระหนักๆในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์จะต้องเจอกับภาระค่าใช้จ่ายบางท่านเจอกับภาระหนี้สินนะครับในเรื่องของรายจ่ายแล้วถือว่าเยอะนะครับในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับเรื่องของรายได้จะมาจากการทำงานหนักซะเป็นส่วนใหญ่ต้องเสียเหงื่อก่อนถึงจะได้เงินต้องลำบากก่อนถึงจะได้เงินนะครับจะไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายๆนะครับในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้สำหรับคนเกิดวันอังคารในเรื่องเงินนะครับการเงินของคนเกิดวันอังคารถ้าจะพูดถึงภาพรวมการเงินเนี่ยต้องบอกว่ายังคงมีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินนะครับ The Emperor จะพูดถึงโอกาสดีๆในเรื่องการเงินนะครับคนเกิดวันอังคารจะเจอกับช่องทางในการหารายได้ไอเดียดีๆความคิดดีๆในการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆนะครับการเงินดีคล่องตัวกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับคนเกิดวันอังคารกับไพ่6ถ้วยก็จะพูดถึงเรื่องของการเงินของคนเกิดวันอังคารที่มีเกณฑ์ที่จะมีคนสนิทคนรู้ใจนะครับหรือว่าเพื่อนที่ห่างหายไปนานหรือคนที่อาจจะเคยทำงานร่วมกับท่าน นำเอาโอกาสหรือข้อเสนอดีๆบางอย่างนะครับอาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานแล้วมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นำมาให้ท่านนั้นได้คิดพิจารณานะครับ สำหรับในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารไม่เด่นเรื่องโชคลาภแต่การเงินไม่ได้แย่นะครับในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายน 2563 นี้ เรื่องของโชคลาภไม่โดดเด่นนะครับถ้าจะเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงได้แต่เอาแค่สบายๆอย่าเยอะนะครับเพราะว่าไม่มีไพ่ที่พูดถึงเรื่องของโชคลาภขึ้นมาแสดงนะครับปกติแล้วถ้าคนมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะครับก็มักจะมีไพ่4ใบนะครับหรืออย่างน้อยต้องเป็น1ใน4ใบที่พูดถึงเรื่องโชคลาภขึ้นมานะครับแต่ของคนเกิดวันอังคารไม่มีเพราะฉะนั้นแล้ว การเงินของคนเกิดวันอังคารจะดีได้ต้องมาจากการเสียเหงื่อก่อนถึงจะได้เงินต้องทำงานหนักต้องพยายามให้มากถึงจะได้เงินนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารกันบ้างว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนะครับ 2563 ครับดวงชะตาความรักคนเกิดวันอังคารครับไพ่7เหรียญจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารนะครับคนโสดถ้ากำลังจะขอคำตอบควรจะรอต่อไปก่อนนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่าเพิ่งเร่งรัดเร่งรีบในการเอาคำตอบจากคนรักนะครับปล่อยความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆสบายๆก่อนบางครั้งต้องให้เวลาคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่เขาได้คิดได้ตัดสินใจนะครับได้พิสูจน์อะไรบางอย่างนะครับไพ่7คทาจะพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับของคนเกิดวันอังคารว่าช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มากพอสมควรนะครับระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับหรือการมีปัญหากันนะครับระหว่างคุณและคนรักหรือบางทีแล้วระวังในเรื่องของการมีปัญหากันระหว่างนะครับตัวคุณเองกับญาติของเขาหรือตัวเขากับญาติของคุณนะครับเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับแต่หลักๆแล้วจะเป็นลักษณะของปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลักโดยเฉพาะเมื่อมีไพ่แฮงแมนขึ้นนะครับ The Hangman ใบนี้จะพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารที่ให้ระวังการมีปัญหามีความไม่เข้าใจนะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกอึดอัดใจครับจากการกระทำของอีกฝ่ายในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายน 2563 นี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคำแนะนำจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงคงจะพูดได้แต่เพียงว่า ถ้ายังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ก็พยายามที่จะยืดหยุ่นประนีประนอมให้มากนะครับ แต่ที่สุดแล้วก็ขอให้คิดถึงความสุขของตัวคุณเองเป็นที่ตั้งนะครับแล้วจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้เลือกเส้นทางที่จะมีความสุขที่สุดก็แล้วกันสำหรับคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยยังไม่มีเกณฑ์จะพบเจอความรักครั้งใหม่นะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้เริ่มต้นกับใครในช่วง 22 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ด้วยนะครับเอาล่ะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายความรักความสัมพันธ์น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะครับก็เอาใจช่วยคนเกิดวันอังคารนะครับไม่ว่าท่านจะตัดสินใจในเรื่องใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักก็ขอให้ตัดสินใจให้ดีการทำนายดวงชะตาก็เปรียบเสมือนการที่เรานั้นมีเข็มทิศการกางแผนที่ชีวิตนะครับมีเส้นทางหลากหลายเส้นทางให้เราเลือกนะครับเหมือนกับว่าเราได้เห็นเส้นทางในอนาคตนะครับแต่ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนก็ขอให้เลือกเส้นทางที่จะทำให้ตัวเราเองนั้น มีความสุขมากที่สุดหรือว่าทุกข์ใจน้อยที่สุดนั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอลาไปก่อนนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากวันนี้ สวัสดีครับ